กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา การอบอุ่นร่างกาย หมายถึง กิจกรรมที่ทำเบาๆ ในจังหวะช้าๆ อาจมีตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การย้ำอยู่กับที่เบาๆ ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาอบอุ่นร่างกาย เตรียมความพร้อมกันครับ
พร้อมสาม สอง หนึ่งโอเคครับยก แขนเอียงไปทางด้านขวาครับโอเคครับสลับข้างครับ เอียงคอไปทางด้านซ้ายโอเคครับยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมายืดตัวขึ้นครับค้างไว้ครับหนึ่งเอียงตัวไปทางด้านขวาหนึ่งโอเคครับเอียงตัวไปทางด้านซ้ายครับหนึ่งยืดตัวขึ้นครับหายใจเข้าครับยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมาครับค้างไว้เอียงตัวไปทางด้านขวาเก่งค้างไว้หนึ่งโอเคครับยืดตัวขึ้นเอียงตัวไปทางด้านซ้ายครับหนึ่งตัวขึ้นครับพับศอกข้างขวาลงครับดึงศอกข้างขวาหนึ่งโอเคครับยกแขนขึ้นครับพับศอกข้างซ้ายลงครับหนึ่งครับลดแขนลงพับศอกแขนข้างขวามาทางข้างซ้ายครับหนึ่งโอเคครับลดมือลงยกแขนข้างซ้ายขึ้นมาปัดมาทางด้านขวาหนึ่งโอเคครับลดมือลงครับยกแขนข้างขวาขึ้นมาดึงปลายนิ้วเข้าหาลำตัวครับหนึ่งคว่ำฝ่ามือลงครับกดปลายนิ้วเข้าหาลำตัวหนึ่งครับยกแขนข้างซ้ายขึ้นมาครับดึงปลายนิ้วเข้าหาลำตัวครับโอเคครับคว่ำฝ่ามือลงหนึ่งโอเคครับมือทั้งสองข้างจับที่หัวไหล่ครับหมุนแขนไปด้านหน้าครับหนึ่งโอเคครับหมุนกลับด้านหลังหนึ่งโอเคครับมือทั้งสองข้างเท้าเซลไว้ครับโน้มตัวไปด้านหน้าครับ ยืดตัวขึ้นครับหนึ่งโอเคครับดันสะโพกไปทางด้านขวาเก่งค้างไว้ครับหนึ่งดันสะโพกไปทางด้านซ้ายครับหนึ่งโอเคครับยืดตัวขึ้นครับเขย่งปลายเท้าขึ้นครับ หนึ่งครับก้าวขาข้าง <coughs> ขวาขึ้นมาข้างหน้าครับโน้มตัวไปด้านหน้าครับ หนึ่ง สองยืดตัวขึ้นครับก้าวขาข้างซ้ายขึ้นมาข้างหน้าครับโน้มตัวไปด้านหน้าครับโอเคครับยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมาครับหายใจเข้าลึกครับ หายใจออกครับลดมือลงที่ระดับหัวไหล่ครับยกขาข้างขวาขึ้นมาครับเก่งค้างไว้ครับหายใจเข้าครับหนึ่งโอเคครับวางขาลงยกขาข้างซ้ายขึ้นมาครับ หนึ่งโอเคครับกางแขนทั้งสองข้างออกครับ พับแขนลงครับหนึ่ง แขนโอเคครับท่าที่สอง หนึ่งท่าที่สามครับ หนึ่ง สองโอเคครับท่าที่สี่ครับยกแขนขึ้นครับ หนึ่งโอเคครับลดมือลงหนึ่ง โอเคครับขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน
ลักษณะกลไกการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวมีกี่ประเภท การเคลื่อนไหวแบ่งออกเป็นสามประเภทครับ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ และการเคลื่อนไหวร่วมกับอุปกรณ์ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ เช่น งอ เหยียด กาง หุบ บิด หมุน การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ เช่น เดิน วิ่ง leap gallop สไลด์ skip hop กระโดด และการเคลื่อนไหวร่วมกับอุปกรณ์ เช่น ขว้าง รับ เตะ ตี วอลเล่ เลี้ยง การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ หรือการเคลื่อนไหวข้อต่อในรูปแบบงอ เหยียด กาง หุบ บิด หมุน จะผสานกัน เกิดเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกาย เช่นการหยิบ จับ รับ วาง ตบ ตี เตะ ต่อย ลุก นั่ง ผลัก ดึง แล้วจึงเกิดเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ ได้แก่การเดิน วิ่ง leap gallop สไลด์ skip hop กระโดด แล้วนำไปสู่การเคลื่อนไหวร่วมกับอุปกรณ์ เช่น การขว้าง การรับ การเตะ การตี การวอลเล่ การเลี้ยง เป็นการเคลื่อนไหวในแต่ละรูปแบบมาผสมกัน ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ต้องการ และต้องเหมาะสมกับสภาพเหตุการณ์
ครับผมหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนปฏิบัตินะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นตามนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนปฏิบัติ และให้นักเรียนส่งครูนะครับ ผมถ่ายรูปมาส่งครูนะครับ ครับผมไว้ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ